สวัสดีครับ ผมยิมนะครับ ผมจะมาสอนวิธีทำโปรแกรมแฮกนะครับ ก่อนอื่นให้เข้าไปที่เกมนะครับ เกมที่คุณเลือกนะครับ อันนี้ผมสมมติเป็นเกมแมวนะครับ
เปลวเพลิงในดวงตาทวีความรุนแรงพาใจเราผจญไปร้อนแรงดังไฟร้อนเกินว่าทุกๆวันที่เวียนเข้ามาแพ้จนลมลงหมดแรง
เข้าไปแล้วให้กดตรงนี้นะครับ
ต่อไป
แล้วก็ให้เขียนตังค์ที่เรามีอยู่นะครับ
ดังไฟใจมันร้อน
เขียนตังค์ที่เรามีอยู่เสร็จ แล้วเนี่ยครับ
ก็คงหายลุยสู้ดังไฟใจมัน
ตอนนี้เรามี
ไฟ
หกแสนสองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ดใช่ไหมครับ
ใจตัวเราแพ้เราไม่เคยหยุดจะ
เขียนตังค์เลยครับ
เพียงใดสู้ไม่หวั่นแม้จะยอมทุกข์ทรมานแม้จะยอมทุ่มเทหมดใจหมดจงเชื่อในจุดยืนจะยอมมันไปทำไมลุกขึ้นสู้ดังไฟใจ
และเขียนตังค์นะครับ
ถ้าไม่สู้
ห้ามเกินหนึ่งแสนครับ
ไม่สู้ก็คงอายลุกขึ้นสู้ดังไฟใจมันร้อนแรงดังไฟถ้าไม่สู้ก็คงตายถ้าไม่สู้ก็คงหาย
อันนี้ตอนแรกยังทำไม่ได้นะครับ ต้องให้ตังค์เหลือร้อยกว่าก่อนครับ เดี๋ยวก่อน นี่ไง ได้แล้วครับ ตรงนี้ผมมีหนึ่งแสนแล้วนะครับ
จะมีแรงซัด
แต่มันมันยังอยู่แบบนี้อยู่ไม่รู้ครับ
หยุดยืนดูแพ้ง่ายได้ลุกขึ้นมา
แล้วก็ซื้อได้ทุกอย่างนะครับ
ลุยต่อไปจุดกระชากความจุด
นี่ครับ ซื้อเวลยังไม่ถึงก็ได้นะครับ
ไฟใจมันร้อนแรงดังไฟถ้าไม่สู้ก็คงตายถ้าไม่สู้ก็คงหายลุกขึ้นสู้ดังไฟ
นี่ครับ
ร้อนแรงดัง
ซื้อได้ทุกอย่างเลยนะครับ
ก็คงตายถ้าไม่สู้ก็คงหาย ลุกขึ้นเถิด ลุกขึ้นใหม่ ลุกขึ้นมา
ผมจะแต่งตัวเท่ๆครับ ครับผมแค่นี้นะครับ ลากันไปก่อนครับ
คนนั้นเป็นหลอก